ไม่ครับ
ว้าวนี่ทำอะไรวันนี้ อ๋อนี่ทำขนมจีนนะครับผมขนมจีนไม่เหมือนภาคกลางนะอันนี้เป็นขนมจีนจากสุรินทร์นะฮะเป็นขนมจีนโบราณ แม่ครัว
ถือเลยถือเลย แม่ครัวยังไม่เอาเลย
นะแม่ครัวกำลังทำ
แม่ครัว
ขนมจีน ละเริ่มละ ขนมจีนเรา ตั้งหม้อแล้ว อันนี้โขกเสร็จแล้ว เนี่ยมาไม่ทัน
เอาลงเลย
เช้านี้ก็ทำขนมจีนโบราณครับแหมมีแต่มาดั้งเดิมนานแล้ว มีมากี่ปีแล้วขนมจีนแบบนี้ ขนมจีนโบราณ โหอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรโอ้ตีนครับ
บาทาชิคเก้น
ตีนไก่นะไม่ได้ตีนอะไร ขนมจีนคนสุรินทร์ต้องใส่นี่ครับตีนไก่นะครับผม ว้าว
หม้อมันดำเลย
นะโอ้โห
หม้อดำนี่เลยมันอร่อยเป็นเอกลักษณ์
ว้าว
ถ้าไม่ดำไม่อร่อย
โอ้ ยอด
เรายูทูบเบอร์ขยับออกมานะครับ
แม่ไหนหม้อ ต้มน้ำอยู่นะ
ตาต้มอะไร
อันนี้ เครื่องปรุงพริกแกงครับผม
ต้มอะไร
ไก่ก่อน หม้อ
หม้อยายอยู่ในห้องเก็บของลูก
ไปดูในห้องนู้น
ขนมจีนสุรินทร์นะครับผม มันก็จะไม่เหมือนขนมจีนไทยมันจะ อร่อยกว่าอยู่ที่คนทำอยู่ที่แม่ครัวนี่นะ เริ่มแล้ว นี่เริ่มเลยครับ
ระวังมดนะตรงนั้นน่ะ
น้ำขนมจีนกำลังเริ่มทำน้ำขนมจีน แม่ครัวรู้สึกยังไงตื่นมาแต่เช้ามาทำ
รู้สึก ง่วงนอน
คุณเนาะ โอ้ว้าว ว้าวยอด
หนาว
เดี๋ยวเราลองชิมกันเลย อันนี้มีเครื่องปรุงมีใส่อะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มี กระชายขมิ้นแล้วก็ ปลาทู
มีกะทิด้วยป่ะ
ใส่กะทิด้วย
กะทิด้วย
เติมน้ำที่เราต้มปลาทูนี่
ว้าวว้าวมาแล้ว นี่
คนมาก
เข้มข้น
ยังต้องใส่น้ำนี่อีก
แซ่บอีหลี
น้ำ
อยู่แต่ที่จะกัน
เนี่ยต้องใส่น้ำนี่ด้วยแล้วเราก็ปรุงรสไป
อ้าวใครอยากทำจำไว้
ใส่เยอะแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย
ว้าวว้าว
นี่ ผงนัวใส่ไป
ทำอะไรอ่ะ
โอ้อันนะสีนั้นไม่มีบอก
ไม่ได้อบบอก
เครื่องปรุงรส มีหลายอย่างเลยอันนี้อะไรครับเนี่ย
น้ำปลาร้าใส่ไปเลย
น้ำปลาร้า
ลวก
โอ้โห น้ำปลาร้า
แม่ครัวจะกินน้ำสีเขียว
ว้าว อ้าวดูน้ำนอนโอ้โหตีนครับตีนครับตีนไก่นะครับผม
เนี่ย
โอ้โห สุดยอด
ไม่รู้เราก็ต้องว่าค่ะ
กิโลครับเนี่ย
2 กิโล
2 กิโลอ้าว2 กิโล20เท่าไหร่นะ2 กิโล20 ขีด
แต่ที่ตักแม่มีไหมนี่
น้ำยาขนมจีน
มันต้อง
นี่ก็
เนี่ย
ตี
นั่งตู้น่ะ
นไก่
เดี๋ยวเอา
อย่ากินตีนไก่ น้ำยาขนมจีนนะครับผมหากินยากครับ ที่สุรินทร์ที่เดียวเลย
สูตรเด็ด
สูตรเด็ด
ไปไหน
สูตรเด็ดเลยนี่
ไปขึ้นทางโน้นลูกน้องนาไปขึ้นทางโน้น
ดูจากหม้อก็น่าจะรู้นะว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
นาไปขึ้นประตูโน้นลูก
หม้อดำขนาดนี้
หม้อดำขนาดนี้เดี๋ยวทำความสะอาดก่อน
วันนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ครัวที่มาทำให้เรากินนะครับผม ไม่มาทำ ไม่อร่อยนะ นี่เรียบร้อยแล้วเดือดแล้ว
นี่จะใส่นี่เลยเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนหม้อไง
เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนหม้อ
เราต้องเปลี่ยนหม้อเพราะว่ามันคนเยอะ
รองเท้า รองเท้า โอ้ ใส่รองเท้าฉันขึ้นรถเท้ากูก็เริ่มเทิม
ขนมจีนพื้นบ้านครับผม สูตรเด็ดนี่
เด่นเลย
ยอด
หม้อนี้เป็นต้มตีนไก่มันก็ดำ
ต้มตีน ใช้เตาถ่านใช่ไหม
เออ จ้า
ถ่าน
เตาฟืน
ต้มเตาฟืน
จ้า
เตาฟืนต้มด้วย
หม้อมันเลยดำหมด
อ่ะสุดยอด อร่อย
อ่า
ต้นหอมแม่ได้ซื้อมาไหม ต้นหอมมีอยู่อันไปถอนมาไป
เดือดเดือดเดือดสมแล้วตีนไก่ใส่ไปแล้วกับน้ำยาขนมจีน
เนี่ยอันนี้นะ
โอ้โห อร่อยแน่ๆ อันนี้ก็เสร็จนะครับขนมจีนครับผม ขนมจีน สุรินทร์เลยเนี่ยอันนี้สูตรดั้งเดิมเลยสูตรโบราณเลยอันเนี้ย ไม่เหมือนขนมจีนไทยนะครับผม เดี๋ยวลองกันเลยเสร็จแล้วอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับดูหน้าตานะครับผม โอ้โหสุดยอดเดี๋ยวลองเลย เอาแล้วเอาแล้วนะนี่มีทั้งตีนไก่มีทั้งแหน่มีผักหน่อยนึง ลองเลยลองเลย เอาแล้วนะ ผมก็ปีนกินทีนะได้กินทีนะครับผม อย่าลองเลย ใกล้ๆหน่อยนะใกล้ๆไปเลย3 2 1ว้าว เลย <laughs> ว้าว ยอดว้าว ว้าว ลุยเลยลุยเลยเอาต่อต่อ ว้าว นี่ปีละครั้งนะครับผมได้กินเนี่ยโอ้โห ว้าวว้าว ไป ไปต่อ ว้าวว้าว3 2 1 อะไรในปากเลย ตีนไก่ โอ้ ว้าว โอ้ย ว้าว สุดยอด ไป อ้าวทุกคน ทุกคนมา ทุกคน ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูนะครับผม3 2 1
มันจะทำจะ กี่ คือว่าตัวเองครับ
นัวมาก นัวมากเลยทุกคน ต่อ3 2 1
นับเป็น
โอ้โห นะตีน ไก่นะครับผม3 2 1 สุดยอด ว้าวสุดยอดเลย สุดยอด ว้าว ว้าวเลยทุกคน โอ้โหสุดยอดนี่เลยผักต่อ ผักสักหน่อยนะ นี่ก็
ที่มันกิน
อร่อยเลยทุกคน
ที่ซอยใส่
สูตรเด็ดจากจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สูตรดั้งเดิมโบราณเลย นี่ครับผม3 2 1
ง่ายนะปู่ ใส่สดๆโมจุ น้ำจิ้ม ตับหวาน
นี่สุดท้ายครับ นะครับผม เข้ากันเข้ากัน3 2 1ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม
น่าจะยกไอ้หม้อ
กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
น่าจะยกหม้อน้ำยาหม้ออะไรมาด้วย
บ๊ายบายครับผม แล้วก็ ชอบคลิปนี้ก็กดแจ้งเตือนกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ